สถานการณ์กำลังค่อนเรียกว่าหนัก ถึงหนักมากการหนักถึงหนักมากครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบ ทั้งทางตรงนะครับแล้วก็ทางอ้อม ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครับก็มีทั้งการก่อการร้ายการชุมนุมประท้วง นะครับแล้วก็การจลาจล นะครับในหลายประเทศแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องยังไม่มีประเทศใดดีขึ้น และสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการก่อการร้ายตามจุดต่างๆในเอเชียต้องจับตามองให้ดีว่าจีน จะอดทนได้มากน้อยขนาดไหน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ผมมานอกสถานที่เลยล่ะเริ่มต้น นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศมาอยู่กันสบายๆฮะนะหัวฟูหน่อยลมแรง นะครับเอาล่ะมาเริ่มต้นการต่างประเทศกันนะครับคนปากีสถานหลายหมื่นคนฮือประท้วงชาลีเอนโดรนะครับหลังตีพิมพ์ซ้ำการ์ตูนล้อศาสนาอิสลาม นะครับ รัสเซียทูเดย์นะครับรายงานว่าการชุมนุมใหญ่ประท้วงนะฮะหลายหมื่นคนยังคงเดินหน้าอย่างต่อต่อไปอย่างต่อเนื่องใน ปากีสถาน หลังชาลีแอบโดนะครับนิตยสารเชิงเสียดสีของฝรั่งเศส นะครับก็ตีพิมพ์ซ้ำการ์ตูนล้อเลียนศาสนา มูฮัมหมัด นะครับในวาระ นะครับเริ่ม กระบวนการพิจารณาคดีในการโจมตี นองเลือดนะครับที่สำนักงานของสื่อมวลชนแห่งนี้นะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า นะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะเหตุการณ์ประท้วงในปากีสถานนั้นได้มีการ เริ่มต้นนะตั้งแต่พฤหัสที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชาวมุสลิมได้เข้า รวมตัวกันจำนวนมากเพื่อประณามการ ตีพิมพ์ซ้ำการ์ตูนล้อเลียน นั่นก็ผมผมทำให้ ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็หุ้นก็เกิดความปั่นป่วน ในขณะที่เอสตรานะครับ ระงับ การทดสอบขั้นสุดท้ายในโควิด สิบเก้า พบผู้ทดลองเกิดอาการป่วยปริศนา นะครับ แอสตราเซเนกานะครับ พี แอล ซี ผู้ผลิตรายใหญ่ของอังกฤษ นะครับต้องระงับการทดสอบนะครับขั้นสุดท้าย ว่าที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ของเขาที่ถูกตั้งความหวังไว้สูงลิ่วหลังเกิดข้อสงสัยเกิดอาการไม่พึงประสงค์รุนแรงและไม่สามารถที่จะอธิบายได้ นะครับโดยมีผู้เข้าร่วมทดสอบรายหนึ่ง นะครับซึ่งมีอาการป่วยนะครับโฆษกของเอสตราเซเนการะบุว่ากระบวนการทดสอบตาม มาตรการกระตุ้นให้หยุดการทดลองวัคซีนเพื่อเปิดทางสำหรับการทบทวนนะครับข้อมูลความปลอดภัยนะนี่ก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะ มันต้องผ่านผ่านขั้นตอนที่สาม นะในเฟสสามก่อนจึงจะสามารถที่จะนำมาใช้ใช้ในการสู่คนได้อังกฤษก็มีปัญหาตอนแรกว่าจะนำมาใช้ในเดือนกันยายนนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ แทรกแซง เบลารุสนะครับประนามเล่นงานฝ่ายค้านขู่คว่ำบาตรเพิ่มเติม นะครับไมค์มอมปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับประนาม ความพยายามเนรเทศแกนนำฝ่ายค้านนะครับไปยังยูเครนของรัฐบาลเบลารุสนะครับดินแดนที่กำลังเกิดการประท้วงใหญ่ต่อต้านประธานาธิบดี นะครับพร้อมระบุว่าอเมริกันพิจารณาการกำลังพิจารณาการคว่ำบาตรเพิ่มเติม นะครับปอมเปโอ ระบุว่าสหรัฐมีความกังวลยิ่งต่อการกระทำของเจ้าที่เบลารุสที่มีต่อมาเรียโคเลส นิโควานะครับพร้อมกับกล่าวยกย่องความกล้าหาญของเธอในขณะที่ โคเลสนิโควาเป็นหนึ่งในแกนนำฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะฮะที่ยังคงอยู่ในประเทศ ซึ่งตอนนี้ทั้งรัสเซียแล้วก็ สหรัฐอเมริกานะครับกำลังเข้าทำการแทรกแซงทั้งสองประเทศนะในขณะเดียวกันนั้นสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศต้นๆเลยล่ะ นะครับที่เข้าแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นจนเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น ในขณะที่สหรัฐเนี่ย พลาดจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ข้ามทวีปฮะชาวบ้านในออสเตรเลียนับร้อย ได้รับเช็คแบบงงๆฮะจู่ๆทรัมป์ก็จ่ายขึ้นมา สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์นะครับรายงานว่า ชาวบ้านเกือบหนึ่งร้อยสามสิบคนในออสเตรเลียออสเตรียนะครับถึงกับตะลึง นะครับและอยู่ในอาการงงงวยหลังจู่ๆได้รับเช็คมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับที่ลงนามโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของขวัญชิ้นงามจากวอชิงตัน ที่ดูเหมือนจะเกิดจากความผิดพลาดในการระบบแพ็กเกจเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ นะครับพลเมืองเล็กๆนะครับในประเทศแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากอเมริกาพันกิโลเมตรหลังจากได้รับซองพัสดุจากสหรัฐอเมริกามาจุซองเงินสด และเอกสารอธิบายว่าเป็นเงินเยียวยาผลกระทบ นะครับเศรษฐกิจโดยหนึ่งในผู้รับนะครับ เมนเดชนะครับวัย เจ็ดสิบสาม ปีบอกกับสื่อมวลชนท้องถิ่นว่าทีแรกเขาคิดว่าอาจจะเป็นกลลวงอะไรบางอย่างอย่างไรก็ตามธนาคารท้องถิ่นยืนยันว่าเช็คเหล่านั้นเป็นของจริง แล้วก็แมทเฟรดสามารถนำเงินนำมันไปขึ้นเงินภายในสามวันแน่นอนว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเดียวที่รับของขวัญข้ามทวีปแบบนี้นะครับโดยธนาคารสามแห่ง นะครับของรัฐเนี่ยรายงานว่ามีลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนำเช็คดังกล่าวมาขึ้นเงินสดบ่งชี้ว่าสหรัฐได้จ่ายเงินเยียวยาให้แก่ชาวออสเตรียนะครับไปมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ สี่จุดเจ็ด ล้านบาทนะฮะนั่นก็เป็นกลยุทธ์แปลกๆฮะที่กำลังทำเกิดขึ้นแบบนี้ได้เงินเฉยเลย นะครับในขณะที่ชาวจีนโร่หาหมอ ผ่าตัดเอาแก้วเบียร์ออกจากรูทวารเออนะฮะ ไม่รู้ยัดเข้าไปได้ยังไงนะครับแพทย์จีนทำการผ่าตัด นะครับแก้วเบียร์ออกจากรูทวารของชายวัยห้าสิบปีเศษซึ่ง เผลอยัดมันเข้าไปนะฮะอีท่าไหนก็ไม่ทราบ นะครับคนไข้ห่วง หวงชื่อหวงวัยห้าสิบ ห้าสิบสามปีเดินทางไปโรงพยาบาลของจีนนะครับในมหาวิทยาลัยเซาท์เวสต์นะครับ Medical University ในเมืองหลูโจวนะครับมณฑลเสฉวน เพื่อขอให้หมอผ่าตัดเอาแก้วเบียร์ที่อยู่ในรูทวารเขาออก นะครับ ทีมแพทย์ได้ทำการเอ็กซเรย์และพบว่ามีแก้วเบียร์สูงขออภัยฮะมีแก้วเบียร์รู้สึกดูแล้วจะเป็นขวดเบียร์ นะสูงประมาณหกเมตรกว้าง ห้าจุดหก เซนติเมตรอยู่ภายในรูทวารของเขา นะครับเรื่องราวผู้นี้เป็นเรื่องแปลกๆปลอมเข้าไปในร่างกาย หมอยังตก ยังตกเป็นข่าวอยู่เนืองๆในจีนเมื่อปีที่แล้วแพทย์ก็ต้องผ่าตัด เอาขวดยาวเจ็ดนิ้วออกจากรูทวารของชายวัยหกสิบ ปีคนหนึ่งอ้างว่านะฮะ ใช้มันเกาก้น นะฮะเพื่อบรรเทาความคันเท่านั้นก็คง <laughs> เอาเอาไปก็เรียกว่าไงสำเร็จความใคร่นะครับสุดท้ายก็เข้าไปแล้วออกไม่ได้ <laughs> ในขณะที่อังกฤษนะครับคุมเข้มห้ามรวมตัวหกคน หลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำนี้กลับมาระบาดอีกครั้งนะครับนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษก็สั่งเพิ่มมาตรการคุมเข้มนะครับโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เตรียม กำจัดการรวมตัวเกินกว่าหกคนทั่วประเทศในสัปดาห์หน้า หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับเมืองผู้ดีกลับมาพุ่งสูงเป็นที่น่ากังวลโดยเฉพาะในกลุ่มคนวัยหนุ่มสาวฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ไฟไหม้ป่า นะครับที่ยาวนานในสหรัฐอเมริกาไฟป่า ยี่สิบห้า ลูกยังคงโหมไหม้ในรัฐแคลิฟอร์เนียกระทบ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนเสี่ยงถูกตัดไฟ แอล เอ ซานฟรานซิสโกร้อนสุดทุบสถิติกว่าร้อยปี นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประชาชนแคลิฟอร์เนีย จำนวน เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับคาดอาจจะรับผลกระทบจากการถูกตัดไฟอันเนื่องมาจากป้องกันการป้องกันไฟป่าซึ่งล่าสุดนะครับทั่วรัฐยังคงลุกไหม้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกนะครับ ด้านลอสแองเจลิสเคาน์ตี้แล้วก็ซานฟรานซิสโก เจออากาศร้อนสุดนะ ในทุบสถิติกว่าร้อยปี ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าทอม พอตเตอร์นะครับหัวหน้าแผนกไฟป่า และ กองป้องกันไฟป่ารัฐแคลิฟอร์เนียแถลงถึงเหตุการณ์ไฟป่า ภายในรัฐ นะครับที่มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ลูกกำลังลุกไหม้ทั่วทั้งรัฐและคลื่นความร้อนทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างหนักโดยเขาบ่งชี้ว่ามาจนถึงเช้าวันนี้นะครับมีไฟป่าลุกไหม้นะครับไปทั่วรัฐทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกหลังจากที่มาเพิ่มภายหลังนะครับสาเหตุก็หลักๆก็มาจากการเฉลิมฉลองฮะ แล้วก็มีการจุดพลุแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ในสหรัฐอเมริกาไหม้มาหลายวันแล้ว ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแถลงถอน นะครับทหารสหรัฐอเมริกาพ้นตะวันออกกลางเพิ่มเติมหวังดึงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาแถลงถอนกำลังทหารสหรัฐออกอเมริกาออกจากอิรักเพิ่มเติม เจ้าที่ระดับสูงในรัฐบาลเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับคาดมีเป้าหมายดึงคะแนนเสียงหลังมีคะแนนนิยมตามหลังคู่แข่งคนสำคัญในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี จำได้ไหมฮะหุ้นส่วนผมเคยเรียนบอกไว้เรื่องทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับที่มีการโจมตีทรัมป์ว่าทรัมป์กล่าวหานะครับว่าทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเป็นพวกขี้แพ้แล้วก็ถูกนำมาโจมตีอย่างหนักจากสื่อฝั่งเดโมแครตนะครับเพราะว่าทรัมป์นั้นได้คะแนนนิยมจากทหารเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะมีการถอนทหารออกจากตะวันออกกลางก็เลยได้รับคะแนนนิยมจากฝั่งทหารแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นตอนนี้ทรัมป์ก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาคะแนนนิยมกลับมาหลังจากที่เขาทำการตอบโต้ นะครับ กรณีข่าวที่เกิดขึ้นในขณะที่เกิดเหตุระเบิดโจมตีรถขบวนของรองประธานาธิบดีนะครับอัฟกานิสถานนะครับเสียชีวิตไปสี่ศพได้รับบาดเจ็บกว่าสองร้อยนะครับ เกิดเหตุโจมตีเครื่องบินของขออภัยรถขบวนรถของอัน ลุลเลาะนะฮะซาเล รองประธานาธิบดีคนที่หนึ่งของอัฟกานิสถานในกรุงคาบู นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยยี่สิบคนนะครับขณะที่ตัวรองประธานาธิบดีรอดหวุดหวิด ล่าสุดยังไม่มีกลุ่มใดออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นในขณะที่การเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มของคาบูกลุ่มติดอาวุธตอริบานเปิดฉากในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ศัตรูของอัฟกานิสถานพยายามทำร้ายซาเลอีกครั้งในวันนี้แต่แผนชั่วร้ายนะครับของพวกเขาล้มเหลว ซาเลไม่ได้รับอันตรายใดๆโฆษกของสำนักงาน ของเขาก็มีการแถลงผ่าน Facebook พร้อมยืนยันกับรอยเตอร์ว่าระเบิดลูกนี้พุ่งเป้าไปขบวนของรองประธานาธิบดีและมีบริการของซาเลได้รับบาดเจ็บไปหลายคนฮะก็เดินกลยุทธ์ลวงฮะด้วยการเปลี่ยน คนอยู่ในรถ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมสั่งแบน ‘ฝ้าย-มะเขือเทศจากซินเจียงอ้างมีข้อบังคับบังคับการใช้แรงงาน นะครับสำนักงานศุลกากรและป้องกันชายแดนรัฐ นะครับเตรียมสั่งแบนผลิตภัณฑ์ฝ้ายและก็มะเขือเทศ จากเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีน โดยอ้างว่ากระบวนการผลิตมีการบังคับใช้แรงงานโฆษกของ ซี บี พี ระบุว่าคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ถูกเลื่อนออกไปในช่วงปลายสัปดาห์เนื่องจากมีการติดปัญหาเรื่องเวลาคำสั่งแบน ‘ฝ้าย-มะเขือเทศ และก็สินค้านำเข้าอีกห้าชนิดจากซินเจียงด้วยการครหาว่ามีการบังคับใช้แรงงานถือว่าเป็นมาตรการที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยทำมาก่อนซึ่งคาดว่าจะยิ่งกระพือความตึงเครียดระหว่างประเทศสองมหาอำนาจสังเกตไหมฮะถ้าเดาจนเห็นวันนี้เราจะเห็นว่าทรัมป์เนี่ยเดินกลยุทธ์สงครามทางการค้านะครับแล้วก็เรื่องของการทหารควบคู่กันไปด้วยนะครับมุ่งเป้าไปในตะวันออกกลางมุ่งเป้าไปในเอเชียโดยเฉพาะจีนเป็นสำคัญแล้วก็ถอนทหารออกมานะครับแบ่งแยกดินแดนในประเทศอื่นๆใช้หลักชาตินิยม เรียกคะแนนนิยมของทรัมป์คืนมาให้ได้ ในขณะที่เงินนะฮะทุนรณรงค์หาเสียงนะครับชักขาดมือแต่ทรัมป์ยังโอ้รวยประกาศควักกระเป๋าตนเองมาจ่ายก็ได้ นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายอมรับว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะใช้จ่ายเงินทองส่วนตัว ของเขานะครับบางส่วนในการหาเสียงเพื่อรับการเลือกตั้งอีกสมัยหลังจากที่มีงานรณรงค์นะครับของเขาซึ่งครั้งหนึ่งเคย เป็นเครื่องจักรนะครับระดมทุนที่กล้าคุยโอ้คำโตกลับแสดงให้เห็นสัญญาณว่าประสบกับความยากลำบาก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศแล้วก็สถานการณ์ของโลกโดยรวมของโลกตอนนี้ความรุนแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่สถานการณ์กำลังค่อนเรียกว่าหนัก ถึงหนักมากการหนักถึงหนักมากครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบ ทั้งทางตรงนะครับแล้วก็ทางอ้อม ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครับก็มีทั้งการก่อการร้ายการชุมนุมประท้วง นะครับแล้วก็การจลาจล นะครับในหลายประเทศแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องยังไม่มีประเทศใดดีขึ้น และสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการก่อการร้ายตามจุดต่างๆในเอเชียต้องจับตามองให้ดีว่าจีน จะอดทนได้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่เบลารุสนะโอที่มีการชุมนุมใหญ่โอกาส นะครับที่กำลังจะเกิดการบานปลายเป็นไปได้สูงเพราะทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ รัสเซียกำลังเข้าทำการแทรกแซงทั้งสองประเทศ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมจริง ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา